สวัสดีทุกๆกำลังใจครับ ตอนนี้ก็จวดจวดจวดเด้อ บัดนี้พี่น้องนี่ครับ นี่ครับ ต้นมะม่วงอยู่นี่นะครับ มะม่วงครับ ต้นมะม่วงครับ โอ้โห ดูแต่ละคนครับ สวัสดีนะครับ สวัสดี โอ้โห แต่ละท่านครับ เออ จวดจวดเลยครับ พอแล้วไอ้คิมยง อ่ะ
แต่มากินเหล้ากันนี่ล่ะ
ใจเย็น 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 เน้นความปลอดภัยนะครับ เอา
พวกเราเงินความกินคน
มะม่วงครับ มะม่วงครับ
โอ้โห ค่อยลามไปฮอดเหล้าพุ่นละไป
แม่จ๋ามา มา แม่จ๋ามา นู่นโมเมครับ อันนี้ควาญเขียวอยู่หลัง
เราเนี่ยมันคนละโยกกัน
หลังนะครับ หลังแม่สาวครับ โอ้โห แต่ละคนครับ นี่ครับ ต้นมะม่วงอยู่นี่ครับ ต้นมะม่วง เอ้า เอาไปอยู่อีกแล้วคุณ เอ้า พี่น้องบ้านนี้
เราบ่เคยกิน
เออ
แต่เดี๋ยวนี้
เออ กินหลายกว่าคนเลย เออ เออ แซ่บแซ่บแซ่บ จวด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  บัดนี้ เออ
มันกินจังซี่มันแซ่บ
เอาไปอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย บัดนี้ เออ ส้มเด้อครับ ส้มเด้อ บัดนี้
กินไปกินมาปวด
เออ
กาเก กาเกนะ เกม่วงแก้ว
โอ้โห เออ แซ่บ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  แม่ มา เอามาคำหนึ่งเลย เอามาแจ่วจวดคำหนึ่งเลย แม่มา มา มา แม่จ๋ามา แม่จ๋ามา
พอแล้ว เทลงหมู
เออ เออ เก็บไว้ เก็บไว้ โอ้ โมเมก็หิวเหมือนกันครับ โมเม มาแม่มา เอา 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 มา มา
เหลือ บ่เหลือ
นี่ เหลือแล้วไป
ต้มแห้ง
เออ
ว่าจะว่าแล้วแต่บอกเขา หมู่เขาเนี่ยกินน้ำพริกอ่ะ เออ ว่าอ่ะ หมอ บอกมันนั้นกินไป ไปโดนแล้ว
แม่จุ๊บเลย จิ้มก่อน จิ้มก่อน เออ สุดยอดครับ สุดยอด อือหือ
ไปยิงกูเนี่ย ไปยิงกูเดาอยู่ พวกกำลังร้อง
โอ้โห
มานะมุดอยู่นี่แล้วบอก ไอ้ตายเกลือมาจังไอ้จู้
โอ้ กันเอา
มะม่วงครับ
แสดงแล้วกันเอาบุญลบนะ
มะม่วง
งาจนหมดเลย
เอา
สั่งแฟนก็ส้มงาก็เอาหมูน้ำเพชรกระเดา
สุดยอดครับ
แล้วก็พวกเราก็เอาติดจนเบิดแล้วมันสิ มาแสดงก็แสดงซื่อๆ อยู่
เขามีเวลาว่าง
เป็นอะไรบ่ได้ว่าหยัง
บอกเขาตัวบ้าง
บอกตัวร้านบ้าง
แม่มา มา แม่จ๋า มา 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 แม่จ๋า มา มานี่มา ขึ้นหน่อย มา มา มาอีกครับ มาอีกคุณหนู มา มา เอา เอา
กินต่อ
เท่านั้นแล้วว่าเราบ่เคยกินอ่ะ เฒ่าหยังอีหลักอี
มะม่วงครับ มะม่วง
บ่แล้วเห็นหมู่กินกันเราก็ยก
นี่ครับ เปรี้ยวปากไหมครับ เป็นยังไงบ้างครับ เอ้า
โอ้ อร่อย
เอ้า
มันก็อร่อยเนาะ
บ่ เอาบ่อยู่แล้ว เห็นก็กินก่อน กินก่อน นี่ครับ เออ ดูนะแต่ละคน
ข่อยว่าแล้ว มันบ่ต้องเอาไว้แล้วนะ
เออ โอ้โห แต่ละคน เออ เออ ไม่ ไม่ เออ จวดจวดครับ ส้มเด้อ บาดนี้ ส้มเด้อครับ มาเด้อพี่น้องเอ้ย บาดนี้ เอาบ่อยู่แล้วทันใจ เออ เออ ดูสีหน้าแต่ละคนนะครับ โอ้โห แปลก
แ
แต่ว่าบาดนี้ เออ นี่ครับ ต้นมะม่วงอยู่ข้างบนเองครับ มะม่วงครับ ต้นมะม่วงครับ โอ้โห แต่ละคนครับ อื้อหือ ดูครับ เออ
พี่ใหญ่ไม่ต้องยืนครับ นั่งอยู่ก็เห็นได้แล้วครับ
นี่ครับ โอ้โห แซ่บแซ่บแซ่บครับ แซ่บแซ่บ นู่นมะม่วงครับ ดูพี่ใหญ่แล้วก็
40 ครับ
ฮะ
ถึง 40 ผมร่วงหมดแล้ว
เรา 40
โอ้โห ครับ สุดยอดครับ
40 40 ว่าไม่
ตอนนี้ไม่ต้องสนใจแสดงนะครับ เออ มะม่วงก่อน จวดจวด น้ำลายไหลแล้วบ่บาดนี่พี่น้องเอ้ย เออ เอา โอ้โห
มาหมี
โอ้โห ครับ โอเคครับ เออ แม่ เอ้า เป็นฉากเต้นนะครับ โอ้โหกำลังเปรี้ยวปากมาครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกๆท่าน โอเคนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกๆ ท่านนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากๆ ครับ ทุกๆ ท่าน ขอบคุณทุกๆ กำลังใจครับ สวัสดีนะครับ